อ้าวน้องไปกำลังมองหาอะไรครับผม
อ๋อผมกำลังมองหา bass box นุ่มๆฟังสบายอะครับพี่แนะนำให้ผมเป็นตัวไหนดีครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาเจ้าไปดูเจ้าตัวนี้เลยครับผม วันนี้ก็ขอแนะนำ bass box นะครับรุ่น พี เอส บี โอ เอ็กซ์ แปดศูนย์ สี่ เอฟ นะครับผมเป็น ตัวนี้จะเป็นค่ายของ Priority นะครับมีขนาดแปดนิ้วนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับติดตั้งง่ายนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเจาะรถนะครับ ออกแบบดีไซน์ที่สวยงามครับ ทีนี้เราก็มาดูขนาดความกว้างของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับผม ความยาวครับ ความยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับ ความสูงครับ ความสูงอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปฟังเสียงเจ้า Bass Box Priority รุ่นแปดนิ้วตัวนี้กันเลยครับ ทีนี้เราก็มาฟังเสียงเบสของเจ้า Priority ตัวนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามน้องไปได้เลยนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ พี วัน สาขาเพชรบูรณ์หรือว่า พี วัน คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สาม เก้า ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ